ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายนะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้มีความรู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ อย่าให้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของเราเนี่ย มันตึงหรือว่าเกร็ง ต้องผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ แล้วก็นึกถึงบุญที่ เราทำผ่านมา โดยเฉพาะ บุญ เช้าวันนี้เนี่ย ที่เราได้มาสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา แล้วก็ ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ถวายภัตตาหาร เป็นสังฆทานแด่ภิกษุสามเณรผู้ประพฤติธรรม รวมทุกบุญ เป็นดวงบุญใสๆ ที่จะในศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดของเรานะจ๊ะ เป็นดวงบุญใสๆ กลมครอบตัวมันดวงแก้ว ใส เหมือนกับเพชรใสๆ ที่ต้องแสงนะ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญนะจ๊ะ ให้นึกถึงดวงบุญนี้นะ อย่างเบาๆสบายๆแล้วก็ผ่อนคลาย ใจเย็นๆนึกถึงดวงบุญนี้อย่างเบาๆ สบายใจเย็นๆ แล้วก็นำใจมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่กลางดวงบุญใสๆ ที่อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ ให้ทำใจ หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบาสบายสบาย ผ่อนคลายใจเย็นเย็น ฝึกตรงนี้ ให้คล่องนะจ๊ะ ให้ชำนาญทีเดียว ในตำแหน่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ย เป็นตำแหน่งที่สำคัญสำหรับชีวิตของเรา เพราะถ้าเรามาเกิดก็ เริ่มต้นที่ตรงนี้ตรงฐานที่เจ็ด ของบิดา ตอนเราเป็นกายละเอียด แล้วก็ทางปากช่องจมูกของบิดา หญิงซ้ายชายขวานะ แล้วก็ไปที่ หัวตา ตรง ตำแหน่งที่น้ำตาไหลตรงนั้นแหละ แล้วก็ไปกลางกักศีรษะ เป็นฐานที่สาม แล้วก็เลื่อนมาเพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลักเนี่ยเป็นฐานที่สี่ แล้วก็เลื่อนมาที่ปากช่องคอ เหนือลูกกระเดือกเป็นฐานที่ห้า แล้วก็เลื่อนไป ระดับเดียวกับ สะดือของเรานะจ๊ะ เรียกว่าฐานที่หก แล้วก็ถอยหลังขึ้นมา ยกสูงขึ้นมา สองนิ้วมือเรียกว่าฐานที่เจ็ด เราเป็นกายละเอียดแล้วก็มาอยู่ที่ฐานที่เจ็ดของบิดาอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็ดึงดูดให้ไปหามารดาเพื่อประกอบ ธาตุธรรมส่วนหยาบ ห่อหุ้ม กายละเอียดของเราเอาไว้เนี่ย พอดึงดูดถูกส่วนก็เคลื่อนจาก ฐานที่เจ็ดของบิดา ไปฐานที่หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ของบิดาแล้วก็เข้าทางปากช่องจมูก ของมารดา ไปตามฐานต่างๆ ไปอยู่ที่ฐานที่เจ็ดของมารดา ในเวลาเดียวกันกับที่ธาตุหยาบประกอบธาตุธรรมกัน ห่อหุ้มกายละเอียด ใจของเราก็อยู่ที่ฐานที่เจ็ดด้วย แล้วก็เคลื่อน ออกจากครรภ์มารดามา ตอนนี้เรามาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ชีวิตเดินทางไปสู่ความตายเนี่ย ความตายก็เริ่มต้นจากตรงฐานที่เจ็ดของตัวเราแล้วล่ะตอนนี้ จะใจใสใจหมองก็ตรงนี้ ภาพบุญหรือบาปเกิดขึ้นก็ ตรงนี้ คตินิมิตมืดหรือสว่าง ก็ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นฐานที่เจ็ดนี่ สำคัญสำหรับ ชีวิตของเรา มากๆเลยนะจ๊ะ เนี่ยทั้งเกิดดับหลับตื่นก็ตรงนี้ จะมีความสุขความบริสุทธิ์ ความรู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอดในธรรมกับตรงนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นมันฝึกใจให้มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ได้ตลอดเวลา ทั้งนั่งนอนยืนเดิน ทุกกิจวัตรกิจกรรม เวลาทำมาหากินก็แบ่งออกไปข้างนอกสักครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งก็ชำเลืองดู ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จนชำนาญแล้วมันก็จะได้เกื้อกูลกัน เราก็จะมีความสุขในทุกสถานที่ ทุกคนทุกแห่ง จนถึงวันสุดท้ายของชีวิต ก็จะจากโลกนี้ไปอย่างผู้ที่มีชัยชนะ อยู่ก็อยู่แบบผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว แบบบัณฑิต แบบนักปราชญ์ ในการก่อนเขาก็อยู่กันอย่างนี้แหละ จะดับทุกข์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะก็ตรงนี้ แม้ จะทับทวีบุญของเรา จากน้อยให้มามาก จากมากให้มาเยอะๆ ก็ต้องตรงนี้ บุญเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา ถ้าเราทำถูกหลักวิชานี้ บุญน้อยก็มาก บุญมากก็เยอะ ความสุขความสำเร็จของเราก็จะเยอะ นี่แหละจ้ามันมีความสำคัญมาก ตรงฐานที่เจ็ดตรงนี้ เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนนึกถึงบุญเอาไว้ให้ดีนะจ๊ะ เป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วก็ทำใจให้หยุดในหยุด นิ่ง ในนิ่ง นุ่มๆเบาๆ สบายๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นเย็น ใจใสใส ใจเย็นเย็น ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ใจก็ยิ่งถูกกลั่นให้บริสุทธิ์ ธาตุหยาบในตัวของเราก็จะถูกกลั่นตามไปด้วย ปัญหาหรืออุปสรรคของชีวิตทุกโศกโรคภัย ก็จะถูกกลั่นออกไปด้วย ถูกขจัดออกไปด้วย สิ่งที่เป็นมลทินอะไรต่างๆของใจเรา หนักก็จะเป็นเบา เบาก็จะหาย ร้ายก็จะกลายเป็นดี จะมีสิ่งดี ที่ดีๆนะ มาหาเรา อย่างง่ายๆได้คนดีๆงานดีๆเงินดีๆแล้วก็ความสบายใจ จะติดตามตัวเรามาเลย ถ้าเราทำอย่างถูกหลักวิชานะจ๊ะ จะเจอแต่คนดี จะได้แต่งานดี จะได้เงินเยอะๆดีๆอย่างเย็นๆ แล้วก็ได้ความสบายใจ ความสุขกายสุขใจ คนงานเงินความสบายใจก็จะบังเกิดขึ้น เมื่อใจของเราใสๆ ใจเย็นๆ ใจหยุดใจนิ่ง อยู่กลางดวงบุญใสๆ ต้องทำอย่างนี้นะจ๊ะ ไม่ว่าเราจะไปทำหน้าที่ เป็นผู้นำบุญ ยอดกัลยาณมิตร ไปตามผู้มีบุญเนี่ย เขามาร่วมโครงการบุญ ทุกๆโครงการ เช่นโครงการอุบาสิกาแก้วนาอ่อน โครงการบวชพระธรรมทายาท เราก็จะไปเจอแต่ผู้มีบุญมีบารมี ที่อินทรีย์แก่กล้า ได้เข้ามาบวชมาสู่โครงการนี้เนี่ย ต่างก็จะได้เกื้อกูลกัน ได้บุญได้บารมีกันไปด้วย กันทั้งสองฝ่าย แล้วก็จะได้อย่างง่ายๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะลูกนะ ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ใจก็ยิ่งดิ่งเข้าไปสู่ภายใน กระทั่งไปถึงพระธรรมกาย ซึ่งเป็นตัวของเราเนี่ยที่จะพ้นจาก การบังคับบัญชาของพญามาร ค่อยๆลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ เช่นเดียวกับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกทั้งหลายเนี่ย ท่านก็กลั่นจิตกลั่นใจของท่าน ในการนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ย จนกระทั่งเข้าถึงกายธรรม แต่กายธรรมโคตรภู กายธรรมพระโสดาบัน กายธรรมพระสกทาคามี กายธรรมพระอนาคามี และก็กายธรรมพระอรหันต์ เป็นพระอริยบุคคล จนกระทั่ง หลุดพ้น จากการเวียนว่ายแต่เกิดในภพสามเนี่ย ที่เวียนเกิดเวียนตายอย่างไม่รู้ และก็ไม่ปลอดภัยในชีวิต ก็จะหลดหลอดไปสู่อายตนะนิพพานได้ ถ้าจะมุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ก็จะอยู่อย่างเป็นสุข แม้ ยังตกเป็นเฉลย ที่พญามารยังบังคับบัญชาได้อยู่ แต่ก็มีทางออก จึงเปลี่ยนจากเฉลยธรรมดา เป็นเฉลยกิตติมศักดิ์ ที่ นำใจ มาจุดอยู่ในตำแหน่งของผู้รู้เก่าแก่ ที่เดินทางไปก่อนหน้านี้เนี่ย แล้วเราก็จะได้เดินทางตามรอยมหาปูชนียาจารย์ ที่ท่านมุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ภารกิจของท่าน มาเพื่อการปราบมาร จะท่องอยู่แค่ สองภพภูมิ คือมนุษย์ กับดุสิตบุรีสวรรค์ยันดุสิต วงบนวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ เพราะฉะนั้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ย สำคัญนะลูกนะ ต้องหมั่นศึกษา หมั่นฝึกฝน จนกระทั่งมีประสบการณ์ภายใน ให้คล่องให้ชำนาญ แล้วก็ไปแนะนำมันต่อ ขยายความสว่างออกไปสู่เพื่อนมนุษย์ ทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ไปทั่วโลก นี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะลุงนะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราก็ต้องจุดใจของเราให้สว่างแล้วก่อน แล้วจึงไปขยายความสว่าง ให้กับเพื่อนมนุษย์ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ย ให้ลูกทุกคน ประกอบความเพียรให้แกร่งกล้า อย่างถูกหลักวิชา ประคองใจไปเรื่อยๆ ในการบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆ สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ต่างคนต่างนั่งกันไป เงียบๆนะจ๊ะ